Check one two ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า Check one two ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า ทดสอบ หนึ่งสองสามสี่ห้าทดสอบทดสอบ
สวัสดีครับมาพบกับผมในช่องซ่อมจนพังนะครับผมช่องผมก็จะเกี่ยวกับการซ่อมปรินเตอร์คอมพิวเตอร์สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาดูคลิปหรือแก้ไขอาการต่างๆนะครับ อขอให้ดูคลิปให้จบก่อนแล้วค่อยทำตามเพื่อเป็นการแม่นยำไม่ผิดพลาดไม่มีปัญหาทีหลังนะครับผมสำหรับวันนี้จะมานำเสนอหรือแก้ไขอาการอะไรก็มาติดตามชมนะครับผม ครับผมวันนี้ก็มาแช่หัวพิมพ์นะครับผม Brother นะครับผม DCP-J100 J105 MFC-J200 DCP-T300 T สามหนึ่งศูนย์ T ห้าร้อย แล้วก็ T ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับผม ผมจะยกตัวอย่างเป็น DCP-J100 นะครับผม โดยการแช่หัวพิมพ์นะครับผมโดยไม่ต้องแกะเครื่องนะครับผม ขั้นตอนแรกก็ให้เรา print test ก่อนนะครับผมว่าสีขาดสีหายหรือเปล่านะครับผม ให้เรากดปุ่มเมนูนะครับผมนะ จะขึ้นหนึ่งอิงนะครับผมแล้วก็กดโอเคนะครับผมแล้วก็กด test print ก่อนนะครับผม ครับผมนี่นะครับผมปริ้นออกมาแล้วนะครับผมก็ตัวนี้ก็สีน้ำเงินนะครับผมจะขาดอยู่หนึ่งขีดตรงนี้นะครับผมสีอื่นก็ใช้ได้ปกตินะครับผมหรือว่าถ้าเกิดว่าเราปริ้นออกมาอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับผมบางครั้ง บางครั้งนะครับผมสีอาจจะขาดสีขาดสีหายสีเพี้ยนอย่างนี้ก็ได้นะครับผมเคสนี้ก็คือถ้าสมมุติว่าเราทำการคลีนนิ่งไปแล้วนะครับผมประมาณอ่า สามถึงห้า ครั้งแล้วไม่ออกนะครับผมเราต้องการแช่หัวพิมพ์นะครับผมก็จะมีวิธีแช่อยู่สองวิธีนะครับผม อ่าก็คือแช่แบบอ่าเอากระดาษทิชชู่ซับนะครับผมแต่ถ้าสมมุติว่าซับไปแล้วมันไม่หายก็คือต้องได้แกะเอาชุดหัวพิมพ์นะครับผมด้านในเครื่องนะครับผมออกมาแช่น้ำยาเช็ดกระจกข้างนอกนะครับผม นี่นะครับผมจากนั้นก็ให้เรากดปุ่ม stop exit นะครับผมค้างไว้ให้ชุดหัวพิมพ์วิ่งมาตรงกลางนะครับผม ครับผมจากนั้นก็ให้เราถอดปลั๊ก เอ ซี นะครับผม จากนั้นให้เราเช็คดูสายแท้งนะครับผมด้านในเครื่องนะครับผมว่ามีหมึกไหมนะครับผมซึ่งเคสนี้นะครับผมก็หมึกเต็มนะครับผม ยังมีหมึกอยู่นะครับในสายแท้งนะครับผมด้านในเครื่องแล้วก็ให้เรามาเช็คดูตัวแท้งนะครับผมว่าหมึกมีหรือเปล่าซึ่งเคสนี้ก็ผมได้เติมหมึกเข้าไปแล้วนะครับผมเต็มทุกสีนะครับ จากนั้นนำกระดาษทิชชู่นะครับผมพับนะครับผมแบบนี้นะครับผมแล้วก็วาง วางลงในระนาบนี้นะครับผม นำกระดาษทิชชู่นะครับผมวางแล้วก็ นำหัวพิมพ์นะครับผมสไลด์มาด้านซ้ายมือนะครับผม แล้วก็แช่ไว้นะครับผมประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับผมจากนั้นค่อย เอากระดาษทิชชู่ออกนะครับผมแล้วก็พับกระดาษเช็ด ชุดหัวพิมพ์นะครับผมจากนั้นก็ทำการคลีนนิ่งนะครับผมหนึ่งครั้งนะครับผมจากนั้นแล้วแล้วก็ลอง print test ดูนะครับผมว่า ใช้ได้หรือเปล่าหรือขาดหายเหมือนเดิมนะครับผม ครับผมหลังจากแช่หัวพิมพ์นะครับผมไปประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแล้วนะครับผมแล้วก็เลื่อนชุดหัวพิมพ์นะครับผมออกมาด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้นะครับผม เพื่อจะเอาเศษกระดาษทิชชู่ออกนะครับผมแล้วก็ให้เราสังเกตตรงกระดาษทิชชู่นะครับผมถ้าสมมติว่ามีหมึกนะครับผมอ่าที่ซับออกนะครับผมเลอะเต็มแผ่นนะครับผมก็แสดงว่าหัวพิมพ์ชุดนี้ไม่ตันนะครับผมถ้าสมมติว่าเราเอาอ่า ชุดอ่ากระดาษทิชชู่นี้ออกนะครับผมแล้วก็คลีนนิ่งนะครับผมแล้วก็ปริ้นดูอีกครั้งหนึ่งถ้ามันเกิดว่าสีขาดสีหายอีกก็แสดงว่าหัวหัวพิมพ์ชุดนี้เสียนะครับผมต้องรีบเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับผมวิธีสังเกตง่ายๆนะครับผมแต่ถ้าสมมติว่า เราแช่กระดาษทิชชู่แล้วไม่มีมือออกนะครับผมแสดงว่าเราต้องได้แกะชุดหัวพิมพ์ชุดนี้ออกมานะครับผมเพื่อจะ แช่ด้วยน้ำยาเช็ดกระจกนะครับผมแต่เคสนี้ก็คือหัวพิมพ์ชุดนี้ไม่ตันนะครับผมโดยเราไม่ต้องแกะก็ได้นะครับผมเสียเวลานะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมให้เรานำกระดาษ เอ สี่ นะครับผมมาพับครึ่งนะครับผม นี่นะครับผมพับอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็ เช็ด ใต้หัวพิมพ์นะครับผมเพราะว่าบางครั้งนะครับผม ตัวกระดาษทิชชู่นะครับผมถ้าสมมุติว่ามันโดนหมึกนะครับผมมันจะเปื่อยยุ่ยนะครับผมหรือมันจะติดตาม ชุดหัวพิมพ์ด้านล่างนะครับผมให้เราเช็ดอย่างนี้นะครับ เช็ดความสะอาด เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมจากนั้นให้เรา ปิดฝาถาดสแกนนะครับผมแล้วก็เสียบปลั๊กนะครับผม เพื่อจะเปิดเครื่องนะครับผม cleaning นะครับผม ไปหนึ่งรอบนะครับผมจากนั้นให้เรากด print test ดูนะครับผม จากนั้นให้เรากดปุ่มเมนูหนึ่งครั้งนะครับผมโอเคนะครับผมแล้วก็กด หาคำว่า cleaning นะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาคำว่า all นะครับผมแล้วก็รอประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับผมเพื่อทำการ cleaning เข้าไปหมึกเข้าไปในหัวพิมพ์ก่อนนะครับผม จากนั้นรอประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีแล้วก็ให้เรา print test ดูนะครับผมว่าแช่หายหรือเปล่านะครับผม ครับผมหลังจากที่เรา cleaning เสร็จแล้วนะครับผมหนึ่งครั้งนะครับผมเราก็มา print test ดูนะครับผม รอสักครู่นะครับ จากนั้นก็มาดูกระดาษ print test นะครับผมที่ปริ้นออกมานะครับผมนี่นะครับผมออกทุกสีนะครับผม ก็โอเคนะครับผม จากนั้นให้เรากดปุ่ม stop exit นะครับผมหนึ่งครั้งเพื่อจะออกเป็นอ่าหน้าจอปกตินะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมในการ แช่หัวพิมพ์นะครับผมของ Brother ทุกรุ่นนะครับผมแต่ถ้าสมมุติว่าเราแช่แล้วอ่า แล้วเรา cleaning แล้วก็ปริ้นดูยังขาดหายอีกนะครับผมก็คือต้องได้แกะเครื่องนะครับผมเพื่อจะเอาชุดหัวพิมพ์นะครับผมด้านในเครื่องนะครับผมออกมาแช่แต่ถ้าสมมติว่าเราแช่ตอนที่เราแช่ทิชชู่นะครับผมก็คือถ้าหมึกออกมาครบทุกสีก็แสดงว่าหัวพิมพ์ไม่ตันนะครับผมหัวพิมพ์เสียก็คือมันต้องได้เปลี่ยนอย่างเดียวนะครับผม ครับผมก็มีประมาณนี้นะครับผม และสุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาพูดคุยและรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะครับผม หรือจะติดตามทาง Facebook ซ่อมจนพัง หรือทางเพจ Facebook ซ่อมจนพัง ถ้ากดแล้วก็ขอขอบพระคุณครับผม สวัสดีครับ